คนราศีมังกรค่ะในเดือนมกราคม 2568 นี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะเด็กถือดาบค่ะใบที่2ค่ะ ราชินีถือดาบค่ะใบที่3ค่ะ10ไม้เท้าค่ะใบที่4ค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะใบที่5ค่ะสามเหรียญค่ะคนที่เกิดราศีมังกรนะคะช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะอาจจะมีคนนะคะที่ เป็นผู้ร่วมงานหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะคอยนินทาลับหลังคุณนะคะคอยพูดไม่ดีนะคะทำให้คุณนะคะ อาจจะไม่สบายใจนะคะหรือว่าเขาไปว่าร้ายคุณแล้วคุณไปได้ยินเขานะคะทำให้คุณนะคะรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจหรือว่าเหมือนโดนแทงข้างหลังนะคะอย่าไปสนใจเยอะค่ะเพราะสิ่งต่างๆนะคะคุณจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะแล้วก็ถ้าปล่อยมันไปนะคะคุณก็จะไม่ได้มีผลใดๆกับคุณเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะการงานของคุณค่อนข้างหนักนะคะค่อนข้างเยอะนะคะมีงานนะคะเข้ามาเยอะมากนะคะทำให้คุณอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะในเรื่องของ การงานหรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะก็ต้องระมัดระวังในการใช้อารมณ์กันนิดนึงนะคะแต่คุณมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นการเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะคะหรืออาจจะเป็นเงินจาก ผู้ใหญ่นะคะที่เสน่หาคุณและให้คุณมาค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีมังกรทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ